ประวัติ วิทยาเจตภัย หรือถนอมสามโทน เจ้าของเพลง เจ้าภาพจงเจริญ ประวัติ วิทยาเจตภัย หรือถนอมสามโทน จากชีวิตวัยเด็กบ้านยากจนถึงขั้นไม่มีรองเท้าใส่ไปสู่เจ้าของเพลง เจ้าภาพจงเจริญ ก่อนเสียชีวิต วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่านายวิทยาเจตภัยหรือถนอมสามโทนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยทั้งนี้ครอบครัวจะนำร่างของถนอมไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์ กรุงเทพมหานคร นายวิทยาเจตภัยหรือถนอมสามโทนเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกวง สามโทนศิลปินกลุ่มสามคนซึ่งประกอบด้วยสุธีรัตน์ชานุกูล บุ๋มบิ๋ม ธงชัยประสงค์สันติ ธง และวิทยาเจตภัย ถนอม สังกัดค่ายคีตาเรคคอร์ดมีผลงานออกมาทั้งหมด สี่ อัลบั้ม คือ แอบสนุกสนานกับความมุ่งมั่นของชีวิต สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขบวนการโป้งโป้งชึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามใจ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ฮัลโหลประเทศไทยไป Love You สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีเพลงฮิตติดหูคนไทยมาอย่างยาวนานคือ เจ้าภาพจงเจริญ และน้ำตาฟ้า ขบวนการโป้งโป้งซึ่งเป็นต้นก่อนที่ถนอมจะแยกตัวออกมารับงานแสดงทั้งละครและภาพยนตร์และมีผลงานให้ได้ชมมากมายอาทิ น้องพี่ที่รัก ถนอมเคยเปิดเผยถึงเรื่องราวของชีวิตตัวเองว่าก่อนที่จะมีชื่อเสียงจากวัยเด็กซึ่งฐานะทางบ้านยากจนถึงขั้นไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนขณะที่ในยุคที่มีรายได้ดีจากการเป็นนักร้องก็เคยขาดทุนจากการทำธุรกิจเป็นเงินหลักล้านบาท ถนอมเล่าว่าเป็นศิลปินถนัดสร้างแต่ศิลปะร้องเพลงเล่นดนตรีอยากไปทำธุรกิจเป็นโรงงานเครื่องปักจักรที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแต่ไม่รู้หลักการทำธุรกิจไม่ได้เรียนไม่มีประสบการณ์อะไรเลยลงทุนประมาณเจ็ดหลักแล้วหายไปหมดเลยไม่เหลือสักหลัก ยอมรับว่าตอนนั้นรู้สึกเครียดเพราะนอกจากจะหมดตัวแล้วยังมีเรื่องอื่นๆเข้ามาเสริมอย่างการใช้ชีวิตด้วยมันไม่ค่อยถูกต้องเมื่อก่อนอยู่บ้านนอกประมาณ หนึ่งถึงสอง พอมาเป็นสามโทนปุ๊บขึ้นไปเป็นหนึ่งร้อยแต่พอตกลงมามันไม่มาที่ หนึ่งถึงสอง ไงมันลบไปเลยก็เลยเครียด ซึ่งเขาเล่าต่อว่าตอนเกิดเหตุการณ์หนักๆนั้นเป็นช่วงที่วงสามโทนได้แยกย้ายกันไปแล้วจึงตัดสินใจกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดคือจังหวัดแพร่ตอนนั้นหายไปจากวงการประมาณสองปีได้นอกจากเขามาจ้างให้เล่นละครบ้างโดยช่วงที่ชีวิตมีปัญหาดังกล่าว ถนอมยอมรับว่าเขาหันไปดื่มเหล้าหนักหนักมากเลยเวลาดื่มผมจะดื่มแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องจะว่าแอลกอฮอลิซึมก็ไม่เชิงนะแต่ว่ามันต้องดื่มอยู่ตลอดพอดื่มแล้วก็ดื่มยาวไปเรื่อยๆบางทีทั้งคืนตื่นเช้ามาดื่มต่อนี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้การดำเนินชีวิตไม่รุ่งเรืองธุรกิจล้มด้วย การดื่มติดต่อกันหลายวันหลายคืนจนถึงขั้นเสียงานสมมติว่ามีงานถ่ายละครเราก็ไปแบบไม่เต็มหรือไปไม่ทันบ้างแล้วบทก็ไม่ค่อยแม่นคนอื่นก็จะเสียเวลาหน้าตาก็โทรมๆมีกลิ่นละมุดด้วยทำให้ไม่มีความมั่นใจในตัวเองขณะเดียวกันถ้าไม่ดื่มก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเหมือนกันจนถึงขั้นที่ว่าดื่มแล้วไม่พักมันช็อกเหมือนจะหยุดหายใจเรี่ยวแรงไม่มีนั่งอยู่ในห้องน้ำมันเหมือนจะหยุดหายใจไปเองเหมือนจะตายซึ่งถนอมบอกว่าเขารอดจากชีวิตช่วงนั้นด้วยการใช้วิธีสวดมนต์โดยในขณะที่จะหายใจไม่ออกผมก็สวดมนต์ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์ผมสูดหายใจเข้าไปเอาลมเข้าไปเยอะๆเหมือนกับปั๊มหัวใจพอออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเยอะๆผมเลยฟื้นขึ้นมาแล้วไม่ตาย นักเรียนม หนึ่ง มาทัศนศึกษาก่อนคลอดลูกทิ้งไว้ในปั๊มกลางทางโชคดีมีคนช่วยทารกไว้ได้ทัน นักเรียนม หนึ่ง มาทัศนศึกษาก่อนคลอดลูกทิ้งไว้ในปั๊มพลเมืองดีพบแจ้งตำรวจช่วยเหลือเด็กไว้ได้ทันครูอึ้งไม่รู้นักเรียนคลอดเด็กแจ้งแค่ว่าปวดท้องประจำเดือน ผู้สื่อข่าวจังหวัดพัทลุงรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ สี่สิงหาคม หกสิบหก ร้อยตำรวจเอกวินิตภักดีวานิชรองสวสอบสวนสภ.บางแก้วจังหวัดพัทลุงพันตำรวจตรีกิติเดชสมวงศ์สวสสสภ.บางแก้วร้อยตำรวจเอกบุญทิพย์วุ่นฝ้ายรองสวสสสภ.ทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงช่วยปฏิบัติราชการสภ.บางแก้วนายตำรวจที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยแม่ขรีลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุพบทารกเพศหญิงในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันปตท.ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเอเชียฝั่งขาขึ้นท้องที่ม แปด ต.โคกสักอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง ที่เกิดเหตุพบทารกเพศหญิงอยู่ในถังขยะภายในปั๊มน้ำมันดังกล่าวจึงได้นำส่งรถตำรวจอำเภอตะโหมดซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้จุดเหตุอย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในปั๊มน้ำมันดังกล่าวพบว่าแม่ของทารกคนดังกล่าวน่าจะเป็นนักเรียนคนหนึ่งจากพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่เดินทางมาทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงหลังจากคลอดลูกทิ้งไว้ในห้องน้ำแล้วก็ได้เดินขึ้นรถทัศนศึกษาไปกับคณะครูและนักเรียนต่อมาทางด้านพันตำรวจตรีกิติเดชสมวงศ์สวสสสภ.บางแก้วพร้อมพวกก็ได้ออกติดตามรถยนต์ทัศนศึกษาคันดังกล่าวขณะจอดให้คณะครูนักเรียนทัศนศึกษาณสถานที่ท่องเที่ยวแห่งชื่อชื่ออ่างหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ สิบเอ็ด ต.นาโนดอำเภอเมืองพัทลุงสวนเดอลองซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเอเชียฝั่งขาล่องพบว่าแม่ของเด็กคนดังกล่าวเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส อย่างไรก็ตามจากการสอบถามคุณครูรายหนึ่งที่เป็นผู้นำคณะครูนักเรียนมาทัศนศึกษาในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเผยว่าก่อนเกิดเหตุตนได้รับแจ้งจากนักเรียนคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกับนักเรียนหญิงคนดังกล่าวว่านักเรียนคนดังกล่าวมีอาการไม่สบายและมีประจำเดือนครูจึงบอกว่าถึงปั๊มแล้วแล้วค่อยลงไปเปลี่ยนผ้าอนามัยในห้องน้ำเมื่อถึงปั๊มน้ำมันครูและนักเรียนก็ลงไปเข้าห้องน้ำโดยนักเรียนผู้เป็นแม่ของทารกได้เดินเข้าไปห้องน้ำเพียงลำพังและใช้เวลาในการเข้าห้องน้ำเป็นเวลานานหลังจากขึ้นมาบนรถเพื่อนก็บอกว่าเด็กคนดังกล่าวยังไม่เปลี่ยนผ้า ห้า อนามัยพอเด็กจะลุกขึ้นจากเบาะที่นั่งก็มีเลือดไหลออกมาบนเบาะที่นั่งของรถยนต์ ซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าเด็กนักเรียนคนดังกล่าวได้คลอดลูกทิ้งไว้ในห้องน้ำของปันมะไปก่อนหน้านี้ตนเพิ่งทราบจากตำรวจที่ติดตามมาจนทราบเหตุการณ์ดังกล่าวต่อมาทางตำรวจได้นำนักเรียนคนดังกล่าวไปพบกับลูกในรถตำรวจและประสานงานให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุงมารับเด็กนักเรียนคนดังกล่าวไปฟื้นฟูสภาพจิตใจและนำส่งไปรักษาตัวในรพพัทลุงในเวลาต่อมา